โอเคครับผมนี่เป็น Honda MSX นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF นะครับผมคันนี้นะครับผม วิ่งมาน้อยมากๆสภาพดีจริงๆครับผม สองพันแปดร้อย โลเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะเกือบจะปี สองสิบ อยู่แล้วนะครับผมคันนี้นะครับจด ยี่สิบห้า ธันวานะครับ สิบเก้า นะครับผมจะจะเป็นปี สองสิบ อยู่แล้วนะครับคันนี้ นะครับดอกยางลึกมากๆนะครับ สองพันแปดร้อย โลแท้นะครับผมแท้แน่นอนครับดูดอกยางครับผมดูความลึกนะ นะครับดูผมนิ้วเข้าไปได้แบบเนี่ยครับ ลึกมากนะครับลึกลึกจริงๆ นะผมสภาพสวยมากครับผมสีแดงนะครับ คันนี้แล้ว สามพัน โลถ้วนครับ ขายไปเรียบร้อยแล้วครับผมคันนี้มาใหม่นะครับ สองพันแปดร้อย โลครับ สิบเก้า แบบจะสองสิบอยู่แล้วนะครับคันนี้โอเคมาดูสภาพเลยครับผม จะคล้ายคันนั้นครับสภาพดีจริงๆครับสวยมากครับคันนี้นะครับผม สวยเลยครับจะมีรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับผมนี่ ตรงนี้จะใสหมดนะครับผมเนี่ยครับ ดูพวกโซ่สเตอร์นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ อืมสเตอร์ เต็มนะครับผมเนี่ยนะครับเต็มนะครับ สวยครับผม ดอกยางลึกมากครับลึกตึบเลย นะครับผมเหมือนยางใหม่เลยนะครับ โอเคไล่ไปดูครับโชคเชิกใสนะครับผมดูชุดสีครับผม นี่ครับสวยมากครับสวยมากจริง นะครับผมรอยใช้งานจะมีอยู่จุดนี้ครับ นะครับ นิดเดียวครับผม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผม ให้เห็นกันไปเลยนะครับเป็นรอย นะครับ สวยครับคันนี้ถือว่าสวยมากแล้วนะครับผมโชค นี่ครับ ล้อหน้าครับนี่ สวยครับสวยแล้วครับเครื่อง ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องข้างนู้นบ้างนะครับ ไฟหน้าครับผม อุปกรณ์ครบนะครับผมกระจก ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม กระจกเดิมครับบังโคลนนะครับครบนะครับคันนี้ นะฮะดูเครื่องข้างนี้ครับ นี่ฮะ สวยนะครับ นะครับถ่ายกันให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ ครับเดิมๆครับคันนี้เดิมหมด นะครับผมโอเคเราไปดูหน้าไมล์ครับผม นี่ครับ สองพันห้าร้อย โลนะครับ ไม่ใช่ สองพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย โลนะครับ โอ้โห ใหม่จริงๆนะครับ นี่ฮะ เดิมๆครับ สวยมากครับผม คันที่แล้วมีคน ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เป็นล็อตใหม่ครับ เอ็ม เอ็ก ตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับผมคันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ฮะ เดิมๆนะครับผม นิ่มๆเลย นะครับ ดูไฟหน้าครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ สูงต่ำติดหมดนะครับผม นี่ฮะ เอาไว้กันให้เห็นไปเลย ไฟท้ายครับ เมื่อกี้เหมือนจะให้ดูแล้วนะ นี่นะครับ เดิมครับผม สวยครับสีแดงคันนี้นะครับ จะปีสองศูนย์อยู่แล้วนะครับผมใช้มา สองพันห้าร้อย โลครับคุ้มมากๆครับดอกยางลึกจริงๆนะครับผม ที่ผมถ่ายให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับดูหน้าไมล์นะครับ มีเสียงป้ายสั่นนะครับป้ายข้างหลังนะ เดี๋ยวดูป้ายข้างหลัง เสียงแผ่นป้ายตรงนี้นะครับ สั่นนะครับ แต่เสียงโครงเสียงเครื่องเดิมหมดนะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะครับดูได้เลยนะครับ น็อตไม่มีบิ่นนะครับไม่มีขยับนะครับเดิมๆเลย นะครับคันนี้สวยมากแล้วครับสภาพ สมบูรณ์เลยครับโอเคสำหรับใครสนใจ เอ็ม เอส เอ็กซ์ คันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยครับผม ไมล์น้อยไมล์แท้ครับที่นี่เท่านั้นนะฮะ จริงๆนะครับผมมาดูกับตาตัวเองได้เลยครับผมมาดูกับตาตัวเองได้เลยครับ สำหรับคันนี้ก็ ประมาณนี้ครับเนี่ยปลอกหงปลอกแฮนด์นะครับสภาพ สวยครับเนี่ย โอเคเดิมหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ปิดตรงนี้ได้นะโอเค โอเคครับ